พวกเรา Papa Paper เป็น green technology ที่มี solution ในการนำวัสดุเหลือใช้จากภาคการเกษตรมาเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์รักโลก โดยกระบวนการผลิตที่ปล่อยคาร์บอนต่ำ สินค้าเรามี สาม หมวดด้วยกันครับ คือ Papa Pack เป็น Packing Logistics Papa Plus เป็นบรรจุภัณฑ์อาหารและการแพทย์ และ Pulp Lab โรงต้มเยื่อชุมชน สินค้าของเราปล่อย carbon footprint น้อยกว่ากระดาษอื่น จากตาราง carbon footprint ของเว็บไซต์ ที จี โอ และเราได้นำกระบวนการผลิตที่มีการปล่อยคาร์บอนมาพัฒนาในกระบวนการผลิตเราทุกปีครับ วันนี้นำเสนอ Papa Plus ที่มีมูลค่าถึง สองหมื่น ล้านบาทในประเทศไทย และมีที่นิยมความต้องการในตลาดต่างประเทศเพิ่มขึ้นทุกปี โดยเฉพาะทวีปยุโรปที่มีมาตรฐาน ซี แบม และมีเรื่องของการลดการใช้ Single Use Plastic เนื่องจากสินค้าของเรา SME ยังต้องเผชิญกับมาตรการพรบ Climate Change ในอีก ห้า ปีข้างหน้า ซึ่ง SME ที่ปล่อยคาร์บอนมากกว่าคาร์บอนโควตาที่ภาครัฐกำหนด จำเป็นต้องเสียภาษีคาร์บอนเริ่มต้นที่ สองร้อย บาทต่อตัน สินค้าเราจึงเป็นทางรอดที่ไม่ใช่ทางเลือก ในการสร้างแต้มต่อและเพิ่มขีดความสามารถให้กับ SME ไทยในการแข่งขันในตลาดโลกได้ครับ เราสร้าง Ecosystem จากผู้รับผลกระทบฝุ่น พี เอ็ม ในภาคเหนือครับ
เกษตรกรไม่ควรเป็นผู้ร้ายในเรื่องเล่าของคนอื่นค่ะ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในระยะเวลา หก ปีที่ผ่านมา มีคนล้มป่วยตายเป็นจำนวนมาก จากการที่คนซื้อข้าวโพดเนี่ยไม่ได้บริหารจัดการแบบที่ถูกต้องและครบวงจร ประเทศไทยก็เลยมีฤดูใหม่ที่เรียกว่าฤดูฝุ่น ซึ่งมันยาวนานถึง หก เดือนค่ะ แล้ว shark รู้ไหมคะว่าเพียงแค่คนไทย หกสิบหก ล้านคนเนี่ยใช้บรรจุภัณฑ์ของเราแค่ สาม ชิ้นเท่านั้นค่ะ ต่อปีนะคะ เปลือกข้าวโพดเนี่ย สองแสน ตันเนี่ยจะหมดหายไปจากจังหวัดเชียงใหม่ แล้ว shark คิดดูสิคะว่าถ้าเราไปต่อกับจังหวัดอื่นๆทั่วประเทศเนี่ยมันจะเป็นยังไง แล้วลูกค้าของเราค่ะ คือกลุ่มลูกค้าที่เป็นโรงพยาบาลและศูนย์แพทย์ค่ะ เป็นตลาดนำร่องที่มีมูลค่าตลาดของกระดาษห่อเครื่องมือแพทย์เนี่ยสูงถึง ห้าจุดสอง หมื่นล้านบาทต่อปีนะคะ วันนี้เราขอเงินลงทุน สอง ล้านบาทค่ะ แลกกับหุ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อันนี้ทำมาจากข้าวโพดใช่ไหม
ข้าวโพดครับ
เรามีโรงงานที่จะเอาไปทำตรงนี้แล้วครับ
เรามีโรงงาน prototype ครับ shark ครับ อยู่ที่โรงงานของ Papa Paper เราเลย ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำถึงปลายน้ำเลยครับ
Prototype ก็แสดงว่าสมมติถ้าเรามีข้าวโพดมาให้เยอะจริงๆก็ยังทำทำไม่ทันใช่ไหม
ขออนุญาตแบ่งเป็น สาม เฟสดังนี้ครับ ในกระบวนการต้มแปลงเศษข้าวโพดมาเป็นเยื่อครับ อันนี้เราสามารถทำได้วันละ สอง ตันอยู่แล้ว แต่ในกระบวนการทำ Product เนื่องจากเรามี Product เอส เค ยู เยอะมาก แต่ปีนี้เราเน้นเรื่อง Food Grade กับ Medical Grade เราเลยขยายโรงงานครับ แล้วก็นำเข้าเครื่องจักรที่ผลิตได้ระดับต้นแล้วกันครับ
ที่ว่าปล่อย carbon footprint ในกระบวนการผลิตกระดาษน้อยกว่าคนอื่นนี่ถ้าเราเทียบสัดส่วนจากการกระบวนการผลิตกระดาษปกติเนี่ยเราปล่อย carbon footprint น้อยกว่ายังไงฮะ
กระบวนการผลิตของเราเนี่ยปล่อย carbon footprint ออกมาเป็นค่าตัวเลขที่เป็น carbon footprint product นะครับ น้อยกว่ากระดาษยูคาลิปตัสแล้วก็กระดาษลังเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
แล้วในปีที่ผ่านมามียอดขายอย่างไรและมีกำไรยังไงบ้างครับ
ปีที่ผ่านมายอดขายเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วครับเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งล้านบาทปีปีที่แล้วเรามียอดขายอยู่ประมาณสี่ล้านเจ็ดปีนี้ครึ่งปีมีประมาณสามล้านเจ็ดครับกำไรอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
มูลค่าบริษัทที่มาเสนออยู่ที่ สี่สิบ ล้านครับผมอยากทราบว่ายอดขายกำไรขาดทุนที่มองในช่วง
ครับ
สองถึงสาม ปีข้างหน้าเป็นยังไงครับผม
ยอดขายแบ่งเป็นตลาดส่งออกและตลาดในประเทศผมเอาไปขายตลาดต่างประเทศก่อนเพราะว่าความต้องการของยุโรปมากที่สุดตอนนี้ปัญหาที่เราเจอจากซีซั่นที่แล้วคือการที่เราขายไม่ได้เราต้มเยื่อไม่ทัน ซี โอ โอ ผมอยู่ตรงนี้คือทุกวันนี้คือต้มเยื่ออย่างเดียวซึ่งออเดอร์ลูกค้าทั้งยุโรปทั้งจีนทั้งญี่ปุ่นเข้ามาครับ Shark ทีนี้ปัญหาก็คือว่าเราจะต้องไปเพิ่มในเรื่องของกระบวนการกลางน้ำเพื่อนำบรรจุภัณฑ์พวกนี้ที่เป็นใช้ครั้งเดียวนี้นำไปขายยุโรปก่อนส่วนประเทศไทยยังใหม่ครับ user ประเทศไทยยังใหม่มากแล้วก็เรื่องตลาดรักโลกเนี่ยทางผู้ใช้ของประเทศไทยอ่ะยังไม่ตระหนักและตระหนกในสิ่งนี้อาจจะต้องใช้เวลาอีกนิดนึง
สองล้านมันทำให้เราไปอยู่ตรงไหน
มองว่าเราเราโตอีกประมาณสองเท่าครับ
ได้เงิน Shark ไปเนี่ย กี่ปีคิดว่าจะคืนทุนคะ
ถ้ายอดขายเติบโตอีกเท่าหนึ่งเป็นเจ็ดล้านบาทกำไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณล้านสี่ก็ได้ประมาณสองปีครับ
ห้าเปอร์เซ็นต์เองนะ
ห้าเปอร์เซ็นต์นะฮะ
คือคุณต้องเอาอะไรร้อยล้านน่ะถึงจะได้ห้าล้านคืนน่ะ
เออ
ผมอาจจะตอบคำถาม Shark ไม่เคลียร์แต่ผมขอมองในมุมที่เป็นผู้ประกอบการแล้วก็ส่งออกมาในในตลาดนี้นะครับงาน Food Packaging ที่ฮ่องกงนะครับปีที่แล้วเราเราไปเราไปเยี่ยมงานเพื่อที่จะออกปีหน้าเนี่ยมูลค่าออเดอร์ในนั้นน่ะ หนึ่งหมื่น ล้านเหรียญแล้วก็งาน ProPack ในเมืองไทยที่บางนาครับมูลค่าปีที่แล้วประมาณเจ็ดร้อยล้านบาทซึ่งผมมองว่าเรายังไม่ได้บอกในสองงานนั้นเลยเรายังสามารถทำ gap นี้ได้เพราะว่าด้วยจุดต่างเราคือเปลือกข้าวโพดที่ไม่ใช่ชานอ้อยแล้วมี story เรื่องของลมหายใจของคนเชียงใหม่ของคนภาคเหนือและเรื่องของการ recovery ธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจาก พี เอ็ม สองจุดห้า ในภาคเหนืออีกด้วยครับผมเชื่อว่าสุดท้ายผู้บริโภคคนไทยจะตระหนักได้ครับว่า climate change มาถึงใกล้ตัวเราขึ้นมาเรื่อยๆผมเชื่อว่าอีกห้าปีข้างหน้าเมื่อพรบ climate change มาครับ Shark เมื่อโดนภาษีคาร์บอนเข้าไปยังไงก็ต้องปรับครับเพราะว่าธุรกิจประเทศไทยปล่อยคาร์บอนเกินโควต้ามากๆ
PEAK โปรแกรมบัญชีออนไลน์อันดับหนึ่งในใจผู้ประกอบการ ทดลองใช้ฟรี สามสิบ วัน